สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4.1 วันนี้เราจะมาอ่านทำนองเสนาะมงคลสูตรคำฉันท์
อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคลมุตตมัง
หนึ่งคือบ่คบพาลเพราะจะพาประพฤติผิด หนึ่งคบกับบัณฑิตเพราะจะพาประสบผล หนึ่งกราบและบูชาอภิปูชนีชน ข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดี
ปฏิรูปเทสวาโสจะ ปุพเพจะกตปัญญตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตมังคละมุตตมัง
ความอยู่ประเทศซึ่งเหมาะและควรจะสุขี อีกบุญญาการที่ณอดีตมาดล อีกมันประพฤติควรณสภาวะแห่งตน ข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดี
พาหุสัจจัญจะ สิปปัญจะวินโยจะ สุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตมังคละมุตตมัง
ความได้สดับมากและกำหนดสุวาที อีกสิ้นประสาทนี้จะประกอบมนุนการ อีกหนึ่งวินัยอันนาระเรียนและเชี่ยวชาญ อีกคำเพราะบรรสารหรืออีกแห่งประชาชน ทั้งสี่ประการล้วนจะประสิทธิ์มนุนผล ข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดี
มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารัสสะสังคโห อนาคุลาจะกัมมันตา เอตมังคละมุตตมัง
บำรุงบิดามาตุระ ด้วยหทัยปรี หากลูกและเมียมี ก็ถนอมประหนึ่งตน การงานกระทำไป บ่มียุ่งและสับสน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี